อุ้ยมาเร็วมาก
มาแล้วมาแล้วอุ้ยเขาเร็วเร็วทุกอย่าง ขออัดตัวนี้ก่อน ขอเซตค่าก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ๊ยมีพริกน้ำปลา เอ็นดู
นี่คนไทยเราขาดไม่ได้ มาแล้วสามอย่างของเรา
มีอะไรบ้าง
เธอพูดไปก่อนนะเดี๋ยว เขาขอเซต X ห้า ก่อน
โอเค สามอย่างที่เราสั่งมาก็คือจานใหญ่ๆ ข้างหน้าเนาะ พิซซ่าเป็นโดโรโย ซึ่งเราเดาว่ามันน่าจะเป็นพวกแบบ หมูข้างหน้า แล้วก็จะมีผักแบบ พวกเห็ดแชมปิญองมะเขือเทศใดๆโรยชีสด้วย และอีกอันนึงก็จะเป็นไก่อะไรนะ
ไก่
ไก่
อบ
อบซอสมะขามเอ้ยซอสมะนาว
มะ ซอสมะนาวใช่
โอเค
ซอสมะขามเลยอยากกินซอสมะขามมาดิ
แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแกงคั่วสับปะรดกุ้งเราอยากกินเราก็เลยสั่งมา แล้วที่นี่แบบดีด้วยเลือกเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรเงี้ยเลือกได้ แล้วส่วนอันนี้พี่ดิวเขาจะกินน้ำสับปะรด
อืม
แต่ พนักงานแนะนำว่าผสมใบโหระพาไหมมันเป็นเมนูที่เขาแนะนำมาพี่พี่ดิวก็เลยแบบเออโอเคกินสับปะรดน้ำสับปะรดปั่นใส่โหระพานิดหน่อย
หมายว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนม็อกมันเหมือนค็อกเทลเว้ย
<laughs> อยากกิน
มันเหมือนอารมณ์เหมือนมาจิโต้อะ เอออารมณ์เหมือนมาจิโต้แต่ว่ามันใส่ คิดคือมันไม่ได้ใส่ไอ้อะไรอะ สับปะรดหรอกแต่พอโหระพาปุ๊บอะมันนึกถึงมาจิโต้เว้ยเออมีความรู้สึกว่าเฮ้ยได้กินมาจิโต้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความรู้สึกไง นี่เขาให้อันนี้มาด้วยนะ น้ำปลาพริก
อุ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
เออ
หิวหิวหิว
กลัวหกไง
ต้องเซตอีกแบบหนึ่ง
อุ้ยเป็นแป้งบางกรอบด้วย I love แป้งบางกรอบ
พิซซ่าที่ควรจะเป็นครับมันไม่ควรหนาครับพิซซ่า
ว้าว
นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นนะจ๊ะ
นี่ อยาก อุ้ยไม่ได้แผ่นกล้องอ่ะมันยืดมากเลยค่ะทุกคน นี่
นี่มันยืดยืดยืด
ยืด
แล้วกล้องนี้ก็ยังไม่เสร็จด้วย
ชีส ชิมสิ
เอาก่อนเอาก่อนเลย
อืม หอมชีสหอมแป้ง อร่อย
พร้อมแล้วก็ได้พร้อมแล้วก็ได้อะ วันนี้อะ
จริงๆแอบเห็นเหมือนเป็นหมูหมูแดงเลยเธอลองดูดิเหมือนหมูแดงนะดูดิ
ฮะ น่าเป็นไก่
อันนั้นเป็นไก่เออ
น่าเป็นแฮม ต้องถกว่ะไม่ได้ว่ะมันไม่ชินมือเลย ฮะแล้วว่าลืมอะไรปะ ลืมถ่ายรูปไหม
หยิบแล้วด้วย
ใช่ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนอ่าอันนี้ก่อนนะเชิญเชิญเชิญอันนี้นี่
เอา ไม่ได้นับกันเนาะ
มีนัดด้วยยกขึ้นหน่อย ไม่ได้เอามาโครมาถ่ายยากมากสามสองหนึ่ง
อืมแล้วมีเบคอนด้วยนะ
เอาเหมือนเป็นเบคอนเออ
อืม
สวยจ้ะ เนี่ยนะ ไม่ได้คิดว่าจะมากินข้าวนะ ไม่ได้พกมาโครชีวิตมันก็จะยากหน่อย เป็นไงพิซซ่าเธ
อร่อย
อย่อยย่อยย่อย ไม่พกไฟเลยนะ ประมาทโคตรๆอ่า
จริงๆเราน่าจะนั่งโต๊ะนู้น
ใช่ ให้ไฟมันฉาบไง
อืม
คือเขาอ่ะจัดให้เพราะว่าได้อยู่ห่างจากคนอื่นเขา แล้วแต่ถ้าเราอ่ะจะแบบถ่ายไปฝั่งนู้นเนี่ยกลัวติดพี่ข้างหลังเว้ย ก็เลยแบบ เออ นั่งฝั่งนี้แล้วก็ฉายไปฝั่งนี้จะไม่ติดไข่เขาอุ้ยแต่ไก่นี้ดีมากเลยอะรู้สึกดี มันเป็นแบบมี baby แครอทข้างบนด้วยแหละ เนี่ยมี baby แครอทข้างบนตรงนี้ นี่แกงคั่วเธอ
แกงคั่วสับปะรดกุ้งจ้า
แกงคั่วสับปะรด มันเป็นเมนูที่เราทั้งสองคนชอบทั้งคู่เลยนะ ฝากเอาช้อนต้วยหน่อยดิ แล้วขาดไม่ได้ครับ ต้องมีข้าว อีกอันหนึ่งด้วย เออ สั่งข้าวด้วย กูก็
โอ้โห
เขากินแกงกะทิอะเนาะ มันจะไม่มีข้าวมันไม่ได้หรอก นี่กินกับพิซซ่าเหรอ แต่ก็แต่ก็ได้นะกินพิซซ่า อารมณ์เหมือนกินนานอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ สามสองหนึ่งโหควันขึ้นสวยงาม พอหิว
ไหนชิมดิ
จบพิซซ่าก่อน
หืมหอมกะทิมากเลยไม่ไม่รู้ว่าจะ
โอ้ยอร่อย อยากใส่หอยเลยอะ
อุ๊ยอร่อยจริง
อยากใส่หอยเลยอะ นี่
อุ๊ยอร่อยมากเลยอะ
น้ำพริกอร่อยมาก กินแล้วรสชาติเหมือนแกงเทโพอ่ะ
ไม่ใช่น้ำพริกแกงคั่ว
อืม อารมณ์เหมือนแกงเทโพ ชอบ หวานหวานเค็มเค็ม
หอมกุ้งเอ้ยหอมกุ้งหอมสับปะรด
ๆ อืม อร่อย
นั่นมันคืออะไรเหมือนหมูแดงเลย
อ้าวหมูย่างมันคือ คือไก่
เป็นไก่สีส้มๆ
มันคือเหมือนแฮมไก่อ่ะ อืม แฮมชาดีเด้อ นี่คือ อารมณ์เหมือนเขาไปร้านพิซซ่า แต่ไม่ใช่ ไปร้านอาหารปกติในโรงแรม อืมอร่อยโอ้ความเป็นไอดิวอะเนาะ จานก็ไม่เปิด อืมอร่อย มันคือเหมือน อกไก่ม้วนอะ ไอตัวที่แป้งสงสัยอะ
อืม
อืม
ขอจ้วงแกงสับปะรด
อืม อืมอืมอืมใช่พิซซ่าก็จะมีเห็ดด้วย เธอบอกไปยังวะบอกแล้วเนาะ
บอกไปแล้วจ้า
อืม
แล้วคือกุ้งตัวใหญ่มากเลยอะ
เนี้ย อืม
หกแล้วเรียบร้อยเย่
คือจานนี้สวยมากเลยทุกคน
สวยจนไม่อยากกินละ
คือคิดถึงตอนทำงานโรงแรมอ่ะ สวย จัดจัดจานดีมาก ขาดอย่างเดียวคือแสงไม่ดีที่เนี่ย ถ้าสมมติว่า มาตอนแบบเย็นๆนะ แล้วแสงดีๆนะ จานนี้จะถ่ายสวยมากเลย ปัญหาคือเราเนี่ยมาตอนกลางคืนเว้ย แสงมันไม่ดี
กุ้งดีมาก
กุ้งลวกดีเหรอ
อืม กุ้งสดมากหวานมาก
จานนี้ชอบจริงนะ นานๆทีจะเจออาหารที่จัดสวยๆแล้วถูกใจ ไม่รู้ใช้มุมไหนนะ แต่ก็เออประมาณนี้แหละ ไม่มีเลนส์อ่ะ แปดห้าถ่าย ขอจัดการพิซซ่าก่อนแล้วกันนะ พอมันเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย อืม นี่ก็แกงขมเลย ไม่ใช่แกงขม แกงอะไรนะ
แกงคั่ว
แกงคั่ว ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห เห็ดที่ใช้เป็นชาบิยองนะ
อืม
เป็นชาบิยองชาบิยองสดด้วย สดสด สด ชาบิยองสดด้วย เออ ไม่ใช่ทำเห็ดกระป๋อง ป๋องวะ ป๋องเห็ด เห็ดกระป๋อง ตรงนี้เหมือนสดเลยอ่ะ กระป๋อง กระป๋อง เปล่า แต่เหมือนสดอ่ะ พอมันอบมาแล้วดูไม่ค่อยรู้ ถือว่าสดนะ อืม
ได้เลิกหั่นละ
สิ่งนี้คือ baby carrot อืม ต้นใหญ่หน่อย ขอชิมว่า เขาเอาไปตุ๋นเนยมาปะ อ่า ไม่ไม่ ต้มแล้ว sauté มา ดี หวานมาก
อืม
อืม ต้มดีด้วย ต้มสุกกำลังดี
รสชาติเหมือนมันฝรั่งเลย
อืม ไก่ก็จะเป็นอก อ่า อกหนึ่งชิ้น ด้านล่างเป็นมันบดของชอบเรา นี่คืออกไก่หนึ่งชิ้นอยู่นี่ นี่อกทั้งชิ้นเลย อืมควันขึ้นชั่วโมงตรงจริง ข้างล่างมีเวดูเวดูผัดอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างจะเป็น spinach จ้ะ ไม่ใช่ spinach เป็น asparagus ตกแต่งด้วย ดิวครับ แล้วก็มีพวงชมพู อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ อืมๆด้านล่างมีมะเขือเทศด้วย
ไม่ไม่
มะเขือเทศนี่คือเอาไปเสียมาด้วยนะ
ขอโทษค่ะ
นี่ มะเขือเทศลูกเล็กมะเขือเทศเชอรี่ลูกเล็ก
ว่าแล้ว
นี่ แล้วเขาเอาไป sauté มา นี่ไม่ร้อยไหมนะ sauté มา
ขาดอะไรขาดซอสมะเขือเทศแหละ
อืม มันบดเขาอะแปลกมากเลย เมื่อเขาสีนี้ นะ ดูเลย อืม
หยิบซอสมะเขือเทศให้หน่อย
อืม มันบด herb พูดเรื่องใหม่ดีแล้วไม่ใส่ให้
สองรอบละ
อืม เราว่าที่เนี่ยเขาชอบโหระพาแหละ มันบดมีกลิ่นโหระพาเลย อืม มันบดอ่ะ มันมีกลิ่นโหระพาเว้ยทำให้เรานึกถึงแบบ หรือมันเป็นซอสโหระพาวะซอสเนี่ยซอสเนี่ยซอสเนี่ย
อืม
เขาว่าที่เนี่ยชอบโหระพา เพราะว่าไอ้ที่เราสั่งมาพี่เขาแนะนำว่าเป็นโหระพาเหมือนกัน ที่เราคิดถึงไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะ ซอสเขียวๆอ่ะ เพสโต้อืม กินแล้วกินเพสโต้มากๆเออแต่เราก็ชอบโหระพา พวกอิตาเลียนชอบกินโหระพา อืม
อืม
ไก่
เลอะเทอะมาก
อืม ไม่ได้นุ่ม
นุ่มไหม
ไม่นุ่ม ออกแห้งๆอืมอารมณ์เหมือนกิน turkey อ่ะ อารมณ์นั้น
ไก่งวง
อืมอืมอืมใช่ไก่ของคริสต์มาสอ่ะอารมณ์นั้นเลย อารมณ์เหมือนวันคริสต์มาสอ่ะเมนูเนี้ย อ่ะเพราะว่าเธอบอกว่าฝืดคอแน่นอนอ่ะเธอเอาไปชิม
โอ้แค่เห็นก็ไอ้นี่แล้ว
อ่ะลองไปชิมอร่อย อ่ะมันบดป้ายไป อืม นี่มันบด เนี่ย แป้งอ่ะเขาเป็นคนไม่ชอบแอสพารากัสเอ๊ะ
ไม่ใช่คะน้า
ไม่ใช่ด้วยคะน้า อุ้ยแล้วก็มองเป็นแอสพารากัสเว้ยเป็นคะน้าเหรอ อืม
กรอบไหม นิ่ม
กรอบ ลวกน้ำมันเย็นแล้วก็ซอเต้ อร่อย อร่อยจ้ะ แต่เสียดายที่ไม่ใช่แอสพารากัสเป็นแอสพารากัสจะอร่อยมาก อืม แกงอะนะข้าวหมดแน่เลย
แปลว่าอะไร
กินกินข้าวหมดแน่เลยแกงอร่อยอ่ะแกงอร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อไก่ ไปพิจารณาว่าคนจะชอบไหมแต่เราไม่ชอบอกไก่อยู่แล้วเราเลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับสิ่งนี้อืม อกไก่ถ้าคนชอบกินอกไก่น่าจะชอบสิ่งนี้ อืม ถ้าอื่นนะ
อุ้ย
ยังไงเนื้อไก่จะ รสชาติไม่ได้จัดเท่าไหร่แล้วมีซอสข้างนอกก็จิ้มเอาจิ้มอย่างนี้เอา เนาะ อืม รวมอร่อย
โอ้ย ฉันกินหกนี่นาเลอะเทอะไปหมด
อืมลืมบอกว่าที่มันคือ Royal มันคือซุยลุย
ซุย
ซุย เอช ยู ไอ อยู่ริมแม่น้ำ
Sui Cafe and Restaurant ซึ่งอยู่ในโรงแรม The Royal อะไรนะ ฮัลโหล
รอยัลออคิด
ข้อมูล ไม่ใช่
อืมอยู่ที่กาญจนบุรีก็ ตอนแรกอะเราคิดเป็นร้านอาหารเว้ยเราไม่ได้หาข้อมูลมาเลย ก็เห็นร้านอาหารน่ะมีสเต็กมีพิซซ่ามีค็อกเทลมีดนตรีสดใช่ป่ะ ก็เลยตรงดิ่งเข้ามาเลย ไม่ดูหาข้อมูลเลย
อยู่ใน
แล้วเขาคือโรงแรม
อยู่ในรีสอร์ทของ Royal River Square
อืมรอยัลริเวอร์แคว
อืมรีสอร์ท
รีสอร์ท มีที่จอดรถ คือโรงแรมเขาสวยมากเว้ยโรงแรมเนี่ยนึกถึงโรงแรม อืม ตามหัวหิน หัวหินโซนด้านนอกอะ โรงแรมที่ เงียบๆคนไม่ได้พลุกพล่าน ดีๆ คืนนี้มันคือละสองพัน สองพันกว่าบาทถึงสามพันแล้วแต่วัน
แล้วแต่ช่วงหน้า
อืม
ไฮ หน้าโลเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาอะไรเงี้ยราคามันก็จะแตกต่างกันไป
แต่เราไม่พักที่นี่นะแต่ครั้งหน้าแต่ว่าน่าจะพักเพราะว่าที่พักสวย ดูจากข้างนอกแล้วสวยมากในห้องน่าจะสวยสระว่ายน้ำใหญ่มากตรงกลาง วิวเราว่าดีมีจุดถ่ายรูปเยอะ เนี่ยให้ถ่ายรูปได้เยอะเลยหลายๆจุดที่จะถ่ายได้ เอาไว้กันมาเราแปะลิงก์ให้ด้านล่าง ก็ ใครมีที่ไหนนำให้ไปกินครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างครับพวกเรา SheSayGo ครับเธอจ๋าที่อยากไปเที่ยวกัน ก็ดิวและแป้งครับไปก่อนครับบ๊ายบายขอไปกินข้าวก่อน ไม่เอา